เงินเดือนข้าราชการเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกรอบแรกแล้ว ข่าวดีสำหรับข้าราชการทุกคนว่าเงินเดือนมาถึงแล้ว คุณจะได้มีเงินใช้ก่อนใครในบรรดาผู้ทำงานในราชการวันนี้ เราจะพาท่านไปดูว่าเงินเดือนออกวันไหน และมีเงินใช้กับอะไรได้บ้าง เงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกรอบแรก วันนี้เป็นวันที่เงินเดือนข้าราชการออกรอบแรกสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาข้าราชการและลูกจ้างประจำทั่วประเทศได้รับเงินเดือนเป็นเงินจ่ายตรงตามกำหนดหมุนเงินให้ทันกับความต้องการของข้าราชการทุกคน เมื่อเงินเดือนออกรอบแรกแล้ว คุณจะได้มีเงินใช้ก่อนใคร และสามารถวางแผนการใช้งานเงินได้อย่างเต็มที่กรมบัญชีกลางได้ออกกำหนดวันโอนเงินเดือนเพื่อให้ข้าราชการสะดวกในการจัดการเงิน กำหนดการโอนเงินเดือน โอนรอบที่หนึ่งจ่ายเงินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบที่สอง จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจ่ายเงินเดือนนี้มีการเลือกรับเงินสองรอบต่อเดือนเพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงินซึ่งเริ่มใช้ระบบนี้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงื่อนไขการเลือกรับเงินเดือนสองรอบ ข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละหนึ่งครั้งในช่วงเวลาต่อไปนี้ ช่วงเวลาการยื่นเอกสารวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด การแสดงความประสงค์จะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองเพียงครั้งเดียว ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่ง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสอง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่ง วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสอง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่ง วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสอง วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเงินเดือนมาถึงแล้ว คุณสามารถวางแผนการใช้งานเงินได้อย่างเต็มที่ และสามารถเตรียมการให้กับการโอนเงินในรอบต่อไปได้ด้วย คำถามสำหรับคุณ คุณเคยเลือกรับเงินเดือนสองรอบต่อเดือนมาบ้างหรือเปล่า คุณคิดว่าการเลือกรับเงินเดือนสองรอบนี้มีประโยชน์ต่อการจัดการเงินของข้าราชการหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกันไหม มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่